ฟังทางนี้แบงค์ทันบันเทิงไม่ได้มีของดีๆมาขายแต่ทางเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอนั่นก็คือภาพบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำจากสี่คนมีของดำเว้ยมีของดีแต่จะมีเพลงอะไรบ้างนั้นแล้วห้องซ้อมจะสะเทือนหรือเปล่าไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองไม่ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ คิดที่ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู ดึงดื้อหัวใจให้กลับมาและจะเห็นทุกเรื่องราวในนั้น เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่ง ให้ออก เสมอ
นี่ขนาดแค่สองเพลงนะทำเอาใจสั่นไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะแบงค์ทันบันเทิงไปถึงห้องซ้อมทั้งทีทางเราต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะเราได้ให้ทั้งสี่คนนั่นคือกันแก้มโดมและตั้มเผากันเองแต่ใครกันที่จะเกรียมที่สุดต้องดูเอาเองนะงานเนี้ย
ไม่ใช่คนขี้เมา
ไม่ใช่คนขี้เมาอะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวเดี๋ยวโดนแกล้งแน่ๆถ้าเราเมาน้องเยอะอะ มันไม่ค่อยตั้งใจเต้นกันเลยอะเราจะบอกว่าคือแบบ เบื่อมาก คืออย่างกันไม่มาเลยไม่ค่อยมาซ้อม งานเยอะ ไม่มีเวลาให้คอนเสิร์ตนู่นไปซิทคอมนู่นอืมกันมันจะได้ไหมกัน
ร้องกับใครสนุกดีกว่า
เออร้องไห้สนุก
ร้องกับน้องตั้ม
ทำไม
สนุกมากเพราะว่าสมมติต้องร้องลายประสานกับเขาเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะมีท่าแบบอ้อยติดหูอะไรเงี้ยแบบมันมันเขายังฟังลายประสานแล้วมันจะตีเสียงในหูอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยจะแบบว่าโอ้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 อะไรอย่างงี้เราก็จะเอ็นดูเขาก็ช่วยเขาแล้วก็เป็นเป็นการสนุกสนานดีได้ร้องกับเขา
เมาตั้มเลยเมาตั้มเป็นคนที่จังหวะเนี่ยนรกมาก จังหวะแตกใช่ไหม ไม่ได้เลยอ่ะคือแบบเขาพูดอะไรกันอยู่ปุ๊บครับครับผม
ครับผม
พอเริ่มสอนปุ๊บเริ่มเข้าใจโอเคขึ้นแต่ก็ยังมีความบ้านนอกของเขาอยู่ ด้วยเสียงสำเนียงที่แบบชัดเจนมากเหนือราชบุรี น่ารักมากกันกันพี่กันแบบผมแบบผมแบบ ตั้มเวลาไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยอย่าอยู่ใกล้พี่นะ <laughs> อายเขาแซวน้องไปรักน้องรักน้อง
พี่แก้มเป็นคนที่ตั้งใจมากพี่โดมก็เป็นคนที่ตั้งใจมากพี่กันครับพี่พี่กันไม่ค่อยมาซ้อม เออไม่ค่อยมาซ้อมมาทีก็แต่งตัวผิดธีม
แต่งตัวผิดธีม
เขามาเรียนเต้นแต่งเกงยีนมาเต้นใส่เสื้อเชิ้ตมาเต้น
ช้าเลยใช่ไหม
ช้าเลย
ช้าเลย
เอ้าพอแล้วพอแล้วจะอะไรขนาดนั้นโดยเฉพาะตั้มขนาดเป็นน้องเล็กดูท่าว่าจะอิจฉาความแน่นของพี่กันแน่นที่บอกคือแต่งตัวแน่นนะครับแล้วแบบนี้ทั้งสี่คนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเห็นเล่นกันซะเหลือเกิน
คือดีด้วยตัวของคอนเสิร์ตอยู่แล้วนอกทั้งเพลงทั้งสคริปต์ทั้งอะไรต่างๆทั้งโชว์ที่เราจะเตรียมกันมาศิลปินเนี่ย ไม่ต้องถาม อย่าสืบไม่มีอะไรดี ไม่ได้ไม่มีอะไรดีไม่ได้เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้มีคอนเสิร์ตสี่โพดำ
ตอนนี้ใกล้พร้อมแล้วประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีเหลือ blocking เหลืออะไรอยู่นะฮะก็ยังไงคอยดูครับว่าจะเป็นยังไง
ยิ่งใกล้เข้ามาก็แน่นอนว่าต้องยิ่งพร้อมทั้งในส่วนของการร้องแล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยแต่ยังจะไม่บอกว่าส่วนอื่นเป็นอะไรบ้างแล้วเรามองว่าเด็ดแน่นอน
เป็นคอนเสิร์ตที่ผมภูมิใจนะแล้วก็ดีใจมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาซ้อมกันเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นการรวมตัวของเราสี่คนทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมดและเรารู้สึกว่าอยากให้คอนเสิร์ตครั้งนี้มันออกมาดีเพราะว่าเป็นการเป็นการที่เราทั้งสี่คนเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับเราเติบโตมาด้วยกันกับครอบครัวเดอะสตาร์แล้วก็เราเห็นว่าทุกคนมีความฝันเหมือนกันแล้ววันนี้เป็นการรวมตัวกันที่จะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเต็มที่และผมพร้อมมากจริงๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ถามคนขึ้นคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกไม่ค่อยเชื่อแบงค์ทันบันเทิงเลยขออนุญาตถามครูแหม่มถึงนักเรียนทั้งสี่คนหน่อยว่าใครเป็นยังไงกันบ้าง
เวลาเขาอยู่คู่กันก็จะยุ่งนิดนึงคือกันกับตั้มเพราะว่าจะป่วนในแก๊งหน่อย เนื้องานจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะมีไร้สาระเข้ามาเยอะนิดนึงก็ต้องคอยดุกันบ้าง
และเรียกว่าแบบน้องทั้งสี่คนนี้พร้อมขึ้นคอนเสิร์ตแน่นอนใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ พร้อมมาก คนที่มีบัตรแล้วก็เตรียมตัวมาฟังเพลง เน้นเพลงเพราะนะคะคอนเสิร์ตคราวนี้เพลงเพราะแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสนุกสนานตามสไตล์ของน้องๆเขานะคะ
สุดท้ายแล้วให้ตัวแทนฝากอะไรถึงคนที่ซื้อบัตรเตรียมจะไปดูรวมถึงคนที่ยังไม่มีบัตรควรทำยังไงดี
ฝากถึงคนที่มีบัตรแล้วครับผมกับใครที่ซื้อบัตรสี่โพธิ์ดำมาแล้วครับอยากให้ทุกคนได้เตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่มีเพลงเพราะๆอย่างเดียวมีเพลงเต้นมีเพลงมันแน่นอนและใครที่อยากฟังเพลงเพราะได้ฟังแน่นอนกับคอนเสิร์ตนี้ครับผมส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับรีบด่วนๆเลยเพราะว่าบัตรขายเร็วมาก
เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่มีบัตรก็รีบหน่อยนะทางคุณบอยใจดีเพิ่มรอบให้แล้วถ้ายังช้าอีกแบงค์ทันบันเทิงคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับเห็นแล้วอึ้งอ่ะไม่อยากเชื่อว่าจะพ่นไฟจนดับเพลิงงานเข้าขนาดนี้อยากดูอ่ะนี่แค่ตอนซ้อมนะถ้าของจริงคงระเบิดระเบ้อกว่านี้นั่นแม่